สวัสดีครับเพื่อนชาวสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft Pocket Edition 1.0.4 นะครับผม ซึ่งภาคนี้ก็ได้เพิ่มอะไรหลากหลายมากมายนะครับ ได้เพิ่มการแลกของกับชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าการแลกของกับชาวบ้านทำไง อีห่ามจะหนีหาพ่องมึงเหรอ ห่าพ่องมึงดิ เฮ้ย อันนี้แลกซอนเนื้อซอมบี้นะครับ เดี๋ยวเอาเนื้อซอมบี้ก่อน นะครับ วิธีการก็แค่แลกของนะ ไม่ได้มีอะไรอีสิมุมมานี่จะหนีทำไม ตีตายเลย เนี่ยวิธีการแล้วก็กด นะกดได้เพชรมาหนึ่งอันนะ ประมาณนี้นะอ้อสามารถ แลกอะไรได้อีกโอ้ย โอ้ emerald 6อันนะ emerald 6อันสามารถแลกไอ้นี่ได้ครับ นี่ฮะ นี่ผมต้องการนะ นี่ครับเป็นไงครับ ดีจังนะ นี่ครับคือผมได้ที่ขุดมานะครับ นี่ครับวิธีการแลกของนะแต่อย่างผมไม่ทราบนะว่ามันเพิ่มอะไรขึ้นมาอีกนะ ซึ่งสามารถแลกของกับชาวบ้านได้ทุกคนนะ นี่ครับอย่างคนนี้ อย่างคนนู้นก็ได้ คนนี้อ๋อเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปไหนเนี่ยขอดูก่อนว่ามึงแลกอะไรกับกูได้ เฮ้ย ไอ้ห่ามึงอย่าใจร้อนนี้ นี้ได้หนังสือหนึ่งเล่ม Emerald นะ ครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมไม่ได้เปิดกล้องให้เห็นหน้าตัวเองเพราะว่า ผมนอนแคสนะไม่อยากให้ท่านดูนะปกติผมจะนั่งแคสโดยนั่งโต๊ะนะ ซึ่งตอนนี้ฮะผมไม่ค่อยได้แคสเกมบ่อยพอดีงานอยู่ป.6 นะงานมันเยอะนะ ผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแคสเกมเท่าไหร่นะเพราะงานเยอะนะครับเด็กป.6 ผมก็รู้อยู่นะ งานมันเยอะมากๆนะ เราก็ปรับไปเป็นโหมดในคอมเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรใหม่เพิ่มนะ เดี๋ยวจะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีอะไรใหม่เพิ่มเดี๋ยวผมจะไปค้นหาข้อมูลนะฮะเพื่อจะมาบอกว่ามันมีอะไร ใหม่เพิ่มนะครับ ซึ่ง อีกไม่นานผมก็จะสอบปลายภาคอีกแล้วนะครับไม่ใช่โอเน็ตนะ ซึ่งผมก็ ไม่ค่อยได้แคสบ่อยเพราะผมต้องมีไหนจะ สมัครเรียนต่อนะผมต้องเรียนต่อม.1 นะ ผมอยู่ป.6 ก็ต้องเรียนต่อม.1 นะ ก็ยังไม่ได้ไปสมัครต่อนะครับเพราะว่ายังไม่เปิดนะเขาเปิดแต่ห้องเรียนพิเศษนะ แต่ผมห้องเรียนธรรมดาครับแต่ผมไม่ได้เก่งอะไรเยอะ มากมาย มากมายขนาดนั้นนะ แต่ดูก่อนซิว่าของในนี้ มีอะไรนะฮะ อุ้ย โทษ โทษนะครับ โทษนะครับ ของในนี้มีอะไรให้ อ๋อ มีเหล็ก มีแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า มีไม้อะไรไหมนะฮะ นะครับ ก็ นี่ขอเก็บไปอันนึงแล้วกันเนาะ ครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ผมไปซื้อจากชาวบ้านมา ผมก็เลยได้ไอ้ของพวกนี้มานะ เดี๋ยวเราจะ ในบ้านมันจะมีกล่องคราฟในบ้านที่เป็นลักษณะเหมือนห้องสมุดอะ เห็นไหมครับ มันจะมีกล่องคราฟนะ แล้วผมจะคราฟดาบครับ นี่เป็นไงครับ น่า ผมนี่คราฟดาบแบบในคอมเป็นหมดแล้วนะ ปึ๊บ นี่ครับ เป็นไง เรื่องการคราฟของไม่ต้องห่วงครับ ผมนี่เป็นหมดแล้ว นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องการคราฟของในโทรศัพท์อะ เหมือนในคอมอะ ผมเกรียนอยู่แล้ว คุณผู้ชมทราบไหมว่าผมอะมักจะแคสแบบในโทรศัพท์นะ Minecraft Pocket Edition นะ แต่ว่า ผมก็เล่นแบบในคอมเป็นเหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยอยากเล่นเพราะโดนแม่ด่าไม่ให้เล่นคอมนะ แม่ผมไม่ให้เล่นในคอมนะ ให้เล่นแต่ในโทรศัพท์ และแม่ผมก็เป็นครูด้วย แม่ผมก็เลยเคร่งเรื่องการเรียน ดังนั้นพอแม่ผมเคร่งเรื่องการเรียนมาก ผมก็เลยไม่ค่อยได้นั่นบ่อยนะ ลงคลิป เฮ้ย วันนี้มีอะไรแลก โอ้ เหมือนเดิม แล้วคนนี้อะ มีอะไรให้ผมแลกหรือเปล่าครับ โอ้ย เหมือนเดิม คนนี้นะครับ โอ้ย เหมือนเดิม ไอ้เสื้อขาวมีอะไรให้กูแลกไหม โอ้ เสื้อขาวทั้งคู่เลย มีกระดาษ ผมไปดูก่อนนะ ตรงอื่นนะ เจอชาวบ้านอยู่คนหนึ่งครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมแลกไหมครับ อ๋อ คนนี้เนื้อซอมบี้ อุ้ย มีทองด้วย มีทองด้วย น่าสนใจ เราเอามาลองแลกกับมัน ส่วนใหญ่นะครับ ชาวบ้านมักจะจ่าย emerald นะ ส่วนใหญ่นะ ชาวบ้านมักจะจ่าย emerald นะ เพราะชาวบ้านอะชอบ emerald มากกว่าชอบ diamond นะ ลองสังเกตไหมครับ เวลาเราซื้ออะไรจากชาวบ้าน เอ้ย หรือว่าเราขายแลกอะไรกับชาวบ้านนะ มันมักจะไม่มี emerald เลยถูกไหมครับ เพราะว่าชาวบ้านเกลียดได เนี่ย มันจะไม่มี diamond เลยนะ เพราะว่าชาวบ้านเกลียด diamond นะ อันนี้ข้อเท็จจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าผมไปดูใน YouTube มานะ แล้วก็ผมเสร็จจากที่นี่ผมจะไปหมู่บ้านฝั่งโน้นนะว่าดูดิว่า แถวฝั่งโน้นอะหมู่บ้านฝั่งโน้นมันมีอะไรให้แลกหรือเปล่านะครับ เราไปดูกัน ไปดูด้วยแถวโน้นมีของม้า ด่าน999นี่ครับ เราจะไปดูกันว่าหมู่บ้านนี้มีอะไรให้ชาวบ้านแถวนี้มีอะไรให้แลก กันหรือเปล่า เอ๊ะทำไม มีบ้านที่เป็นบ้านหลังใหญ่กี่หลังเนี่ย โอ้มี3เอ๊ะชาวบ้านไม่อยู่สักคนเลยเหรอเนี่ยที่นี่ ทำไมมันเงียบๆจัง ดูซิที่นี่มีของอะไรไหม โอ้มีขนมปังครับ มีอ่านม้าให้ด้วย โอ้ยดีอะนะฮะขอเก็บไว้เลยนะฮะเผื่อไว้จับม้าเล่นนะ เดี๋ยวก่อนอื่น เอาเกาะมาแป๊บหนึ่งนะฮะ เกาะเท่านั้นแล้วกัน เอ๊ะชาวบ้านแถวนี้มันเงียบๆฮะ มันหายไปไหนหมดเนี่ย ไปดีกว่าแถวนี้ไม่มีของอะไรแรงแล้ว เมื่อกี้เราเห็นม้าอยู่แถวๆนู้นนะ เดี๋ยวเราจะไปจับมันมาเป็นม้าของเรานะ โอ้ม้าดำจ๋า มาให้พี่ได้ขี่หน่อยจ้า อันนี้มันก็มีตั้งแต่ภาค 0.15.0 แล้วครับ คุณน่าจะจำได้ที่ผมเล่นนะแล้วผมก็ขี่ม้า แล้วคุณโอซาบิเขาพากย์เสียงม้าคุณน่าจะจำได้นะครับ โอ้ตัวนี้น่าจะวิ่งเร็ว นะครับม้ามันชอบกินไอ้นี่อะ เราต้องเอาให้มันนะ มันรักเราแล้ว โอ้ย ขออภัยครับพอดีผมปวดตดนะ เย่เรามีม้าขี่แล้วนะ ก่อนอื่นเรามีเชือก นะครับ เดี๋ยวผมพามันกลับบ้านก่อนนะ อ๋อนี่ มีเเชือกนะ มานี่เลย มานี่เลยเจ้าหมาน้อย จะพาไปพัก นี่ก็เป็นสเต็ปเดิมนะ เพราะว่าเชือกพวกนี้มันมีตั้งแต่ 0.15.0 แล้วนะ ซึ่งถ้าภาคนี้คือจะมีอ่ะ ไอเนี้ยฮึบไว้ เดี๋ยวเอาเตียงแฟบ นอนนอนนะ ราตรีสวัสดิ์เฮ้ยอย่าเหยียบกู นะ ก็ที่ผมมีดูภาพรวมๆในภาคนี้แล้วอะมันก็มีแค่นี้นะฮะ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะ ก็ ภาคนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ เดี๋ยว ผมก็จะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะ แล้วจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า ภาคนี้มีอะไรเพิ่มเติมนะ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอ่ะ 1.0.4 you know หมู่บ้านนี้แปลกมีชาวบ้านทำไมหมู่บ้านนู้นไม่มีเลยวะ แปลก ผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม subscribe คลิปผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ